ถ้าอยากเล่นโยคะให้เก่งเหมือนครูสอนโยคะได้นะคะ วันนี้เนี่ยจะเอาความลับของครูสอนโยคะที่เก่งๆหลายๆท่านเขาใช้กันมาบอกให้กับเพื่อนๆค่ะ นอกจากการที่เราจะต้องฝึกท่าเดิมๆซ้ำๆเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วนะคะ ความลับข้อนี้สำคัญมากที่สุดกว่าการฝึกท่าอีกค่ะ นั่นก็คือการฝึกหายใจนั่นเองนะคะ การหายใจในทางโยคะเรียกว่าการฝึกปราณนะคะ เทคนิคการหายใจนั้นมีหลายวิธีมากเลยนะคะสำหรับผู้ฝึกใหม่ยังไม่ต้องกังวลไปค่ะ กลับไปเช็คที่พื้นฐานก่อนว่า เวลาเราหายใจเข้า เรารู้สึกถึงท้องที่มันขยายใหญ่ขึ้นพองขึ้นถึงหน้าอกที่ยกขึ้นหรือเปล่า ส่วนหายใจออกค่ะ ให้ไปเช็คว่าหน้าท้องเราจะค่อยๆแฟบยุบกลับเข้าไปนั่นเองนะคะ ฝึกแบบนี้เป็นประจำค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาหายใจทางโยคะ เราจะหายใจผ่านรูจมูกค่ะ เราจะไม่หายใจออกทางปากนะคะ ปิดปากให้สนิท หายใจผ่านรูจมูก ให้ลึก ให้ช้า ให้ยาวค่ะ กลับไปเช็คตัวเองนะคะ